สวัสดีค่ะ จะมาทำการคำนวณ ประกันสังคมและภาษีของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ให้เราเข้าไปที่โปรแกรม อาร์ ยู smartbiz Payroll ค่ะ จากนั้นจะอยู่ในหน้าหลักนะคะ ให้เราคลิกที่ไอคอนคำนวณภาษีค่ะ ค่ะ ก็จะอยู่ในหน้าประมวลผลภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ให้เราไปที่ต้องการคำนวณของเดือนนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกอัตราภาษีที่ใช้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นแบบใหม่ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ คำนวณภาษีเสร็จแล้วนะคะ คลิกโอเคค่ะ จากนั้นให้คลิก Cancel ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่เมนูเงินเดือนซ้ายมือนะคะ ให้ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็ ให้ไปที่ บันทึกข้อมูลนะคะ บันทึกข้อมูล ก็จะเป็น บันทึกรายการเงินเดือน โอ ที การลาค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ ก็จะอยู่ในหน้าแก้ไขประวัติเงินเดือนนะคะ สาขา ศูนย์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  สำนักงานใหญ่ค่ะ ระบุเดือนปีที่ต้องการทำงานนะคะ เดือนปีเปลี่ยนเป็นนะคะ ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ค่ะ เป็น ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด อยู่แล้วนะคะ ให้เราคลิกโอเคค่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นว่ามีสามรายการนะคะ ให้เรากด เอฟ สอง หรือคลิกแก้ไขค่ะ ที่รายการของสุขใจเก่งมากนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะดู ตรวจสอบนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ตรวจสอบตัวเลขค่ะ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้กด Escape หรือคลิกออกค่ะ ยกเลิก การแก้ไข คลิก Yes ค่ะ กด Escape หรือคลิกออกค่ะ ค่ะ เป็นอันว่ารายการนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ